เพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่ที่สยามพารากอนนะครับผมกำลังมางาน Leica นะครับเป็น grand opening ซึ่งก็เรียกว่าเป็นการเปิดช็อปใหม่ล่าสุดของทาง Leica ประเทศไทยนะครับก็ร้านอยู่ที่สยามพารากอนนะครับด้านหลังตรงนี้เองนะก็ เทียบประเด็นคือวันนี้เดี๋ยวจะมีนาฬิกา Leica มาให้ดูด้วย คือปกติ Leica เราก็จะรู้จักกันดีว่าเป็นบริษัทที่ขายกล้องเป็นหลักใช่ไหมครับซึ่งผมก็ใช้มาพวก Leica Q Leica Deluxe อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ Leica เนี่ยจริงๆเขามีการทำนาฬิกาด้วยหลายๆคนอาจจะเคยเห็นรูปภาพมาบ้างแล้วนะครับผมก็เห็นรูปภาพเปิดตัวมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยดูตัวจริงเลย วันนี้เขาเชิญมาดูนาฬิกาอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยววันนี้ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูกันว่านาฬิกาจาก Leica เนี่ยมันจะเทพแค่ไหนแล้วก็ต้องบอกว่านาฬิกาเขาแบบไม่ได้ทำมาเล่นๆนะนี่คือแบบระดับ craftsmanship ราคาหลักแสนหลักหลายๆแสนเลยนะครับเดี๋ยวยังไงไปดูตัวจริงกัน อันนี้ก็ไปดูกันสดๆนะครับนี่เป็นงานเปิดตัวที่ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย TIME ZONE แบรนด์กล่องหมุนนาฬิกาคุณภาพสูงจากประเทศไทย ที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี สินค้าครอบคลุมทุกรูปแบบ ตอบโจทย์ทุกความต้องการ พร้อมบริการหลังการขายครบวงจรด้วยการรับประกัน 5 ปีเต็ม คิดถึงกล่องหมุนเมื่อไหร่ คิดถึง TIME ZONE ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้ description
นี่ช็อป Leica สว่างไสวดูสวยงามไฮโซมากนะฮะสวัสดีครับอันนี้เป็น private event นะฮะ เดี๋ยวเรารอผู้ประสานงานเราเล็กน้อย อุ้ย มากระลอง Leica เห็นแล้วอยากเอากลับบ้าน น่ารักมาก กินได้อยู่แล้วนะฮะ กินได้ดิ แต่ว่าดูเขาเรียง เรียงแบบเราไม่กล้าหยิบแต่มันดูกลัวเสีย balance ก็จริงๆช็อป Leica นะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเนี่ยช็อป Leica เขาจะแนวมินิมอลมากเลย แล้วก็ กล้อง Leica ก็จะวางแบบทีละอัน 2 อันไม่ค่อยมีdetail อะไรนะครับ แล้วก็เนี่ย accessory ทั้งหลายอย่างสายที่เห็นนี่ก็แบบเป็นน่าจะเป็นของ artisan artist นะฮะส่วนมากเขาก็จะเป็นของ Leica เองด้วย แล้วก็มีของแบบ artisan artist เป็นสายแบบเหมือนเป็นสาย third party อะไรเงี้ยนะครับก็มีให้เลือกซื้อกัน แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่มีนาฬิกาให้ดูนะ เดี๋ยวเรารอ คนที่เราคุยด้วยนะครับ ระหว่างนี้เราก็เชิญชมทัวร์ไปก่อน นะฮะคือเขาจะมี part ที่แบบเป็นกล้องด้วย แล้วก็เราเป็น part นาฬิกานะครับ จริงๆ ชวนคุณพัดมาด้วย แต่คุณพัดยังรถติดอยู่ อันนี้Sofort นะฮะเป็นแบบโพลารอยด์โพลารอยด์ของ Leica ซึ่งจริงๆ ถามว่าโพลารอยด์มันก็เอาจริงมันก็โพลารอยด์เนาะมันก็ไม่ได้มีความแบบพิเศษอะไรมาก แต่ว่าอย่าง Leica เขาก็จะมีกิมมิกอย่างเงี้ยเป็นกรอบ ถ่ายเสร็จปั๊บเนี่ยมีกรอบกรอบใส่กรอบ Leica ดูดีทันทีนะฮะอันนี้เราแวะมาดูกล้องกันนิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Deluxe 100 ปีนะครับคือจริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ Leica Deluxe มาพักหนึ่งละ คือ Deluxe มันจะเป็นปุ่มแบบเหมือน อารมณ์กล้องถ่ายง่ายๆนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เล็กๆเป็น Micro Four Thirds อะไรแบบนี้ซึ่งมันก็จะแบบไม่ได้อลังการมากนะแต่ก็เน้นพกพาเน้นถ่ายสะดวกแล้วก็ก่อนหน้านี้คือ Leica Deluxe อ่ะผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นโมเดลก่อนๆนะมันจะแบบหน้าตาคือมันจะดูออกว่ามันยังไม่ Leica 100%นะคือมันยังดูว่าโอเคเหมือนแบบมีความ Leica นะแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบ original เท่าไหร่แต่ว่า Deluxe ในรุ่นหลังๆเนี่ยอย่างตัวเนี้ยตัว100 ปีเนี่ยคือถ้าเกิดเราไม่บอกว่าเป็น Deluxe อ่ะมันดูไม่ออกเลยนะเนี่ยมันก็คือ Leica รุ่นวินเทจสวยๆสักรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรุ่น limited ด้วยสีสันก็จะดูแบบดูมีความใส่สีทองมาแบบนี้นะครับแล้วก็ราคาก็จะแบบบวกมาจากรุ่นปกติประมาณ10,000อะไรแบบเนี้ยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันพรีเมียมขึ้นมากๆนะคือลืม feeling ของ Leica Deluxe ในรุ่นก่อนๆรุ่นแรกๆที่ผมเคยซื้อใช้ไปได้เลยนะครับอันนี้มันรู้สึกเหมือนแบบมันรู้สึกเหมือนเป็น Leica Q แล้วย่อส่วนอะfeeling ประมาณนั้นนะก็อันนี้มีให้ดูอันนี้มีเยอะไหมครับตัวนี้ ไม่เยอะนะฮะโอเคเนี่ยดูฝา โลโก้น่ารักเลย ใช่ ซึ่งพวก limited พวกนี้เนี่ยราคาขึ้นนะเพื่อนนี่เป็นกล้องที่ราคาแบบระยะยาวนี่ราคาแข็งมากนะเนี่ยสีทองโอ้โห สุดยอดดูคุมโทนสุดๆประมาณนี้นะฮะมีให้ดูหลายตัวเลย โอเคเดี๋ยวถึงเวลาแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็น private room ที่แบบเดี๋ยวไปนั่ง presentation กันนะครับเขาก็จะมีเล่าเรื่องแหละว่านาฬิกาเป็นอะไรยังไงนี่ก็คนคุ้นเคยเท่านั้นนะฮะคุณพัดมาแล้วนะครับคุณพัด รถติดนะฮะคุณพัดรถติด
รถติดมากเลยครับ
นะฮะ
นึกว่าพี่บอลจะไปรับอ่ะ
โอ้โห รถผมนั่งพอที่ไหน ติดคาร์ซีทลูกครับเข้าใจแล้วครับว่าทำไมบอกว่าอย่ามาเยอะมาก
คุณนั่งนี่ไหม
<laughs> ตอนแรกผมจอทีมงานมา4คน
อ๋อเหรอเขาบอกคนเดียว
คุณพลอยบอกว่าน้อยกว่านี้ได้ไหมคะ
โซฟาเลยได้เลยพี่เรารุ่นใหญ่อยู่แล้ว
อ่ะผมนั่งตรงนี้เลยนะครับสบายๆ
คุณรุ่นใหญ่อยู่แล้ว
ผมเหมือนเป็นพิธีกรร่วมเลยตอนนี้
แต่พี่ได้เห็นแล้วฮะ
อุ้ยนี่ไงยังไม่เห็นเลย เราแอบขอแอบดูก่อนดีกว่า ระหว่างนี้เราก็มาแอบดูก่อนนะครับก่อนที่เขาจะ present เพราะว่าโหโอ้เคสแบบเคสนี่อย่างคมอ่ะเบื้องต้น first impression คือเฮ้ยดูดีกว่าที่คิดนะสายอะไรเงี้ยดูเงาดูแวววาวดีมากเลยและอันนี้หน้าปัดสวยมากเลยแต่ต้องบอกว่าคือผมนี่ไม่ได้ทำการบ้าน Leica Watch มาเลยนะคือรู้ว่าเปิดตัวมาแล้วก็ราคาสูงพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ ไม่เคยเห็นตัวจริงอ่ะแล้วก็ยังไม่รู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเพราะว่ามันไม่ได้มีการทำตลาดหรือว่าไม่ได้มีขายในไทยมาก่อนนะฮะก็เลยแบบยังไม่ได้ศึกษามากแต่ว่าวันนี้แหละตั้งใจจะมาฟังแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่ามันเป็นยังไงมันน่าสนใจไหม ขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนดีกว่า อันนี้นะครับเรามา demo รุ่น ZM2 ให้ดูนะครับคือทีแรกอ่ะเราก็คิดว่ามันเป็นนาฬิกาที่ก็ดูแบบเป็น crown เป็นอะไรทั่วไปก็เหมือนจะกดได้ปกติใช่ไหมฮะแต่ว่าฟีเจอร์เขาจริงๆคือล้ำมากนะคือตรงเนี้ย crown อ่ะปุ่มแดงๆเนี่ย red dot เนี่ยมันเป็นการกดเพื่อหยุดเวลาอ่ะอย่างดูตอนนี้ เข็มวิอ่ะมันวิ่งอยู่แบบนี้ใช่ไหมฮะก็คือเวลามันเดินอยู่ ถ้าเกิดเราอยากตั้งเวลาเราไม่ต้องดึง crown ตรงนี้ออกมานะ คือเราแบบไม่ต้องแบบสกรูลง screw down อะไรนะครับ เรากดตรงนี้หนึ่งที แล้วสังเกตดูไอ้ dot สีขาวตรงนี้นะ มันจะกลายเป็นสีแดงแบบนี้ปุ๊บเข็มวิ reset ละ ตรงสีแดงเนี่ยจะกลายเป็นแบบอย่างนี้ละ ซึ่งตอนนี้เวลาหยุดอยู่ แล้วเราสามารถหมุนแม่นยมตั้งเวลาได้เลย ตั้งได้เลยนะ ไม่ต้องดึง crown ออกมาเลย แล้วพอเราตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยสมมติว่าผมตั้งแบบนี้ ตั้งแบบนี้ปั๊บ กดอีกทีหนึ่งปุ๊บ เวลาเดินต่อ แล้วก็เริ่มจากตำแหน่ง 00 ทันที คือเราสามารถตั้งได้แบบตรงเป๊ะ ไม่ต้องมารอเข็มวิมันหยุดเป็นเลขศูนย์เหมือนกับนาฬิกาปกติทั่วไปอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยคือล้ำมาก และคนถามว่าตั้งวันที่ยังไง ก็ปุ่มนี้เลยเพื่อนๆ นี่ปุ่มขวาบน เปลี่ยนวันที่ได้เลยนะฮะ ตรงๆแบบนี้เลยนะ ซึ่งแบบเฮ้ย นี่มันแบบเป็นอะไรที่มันล้ำมากเลย อันนี้ก็คือเป็น manual winding ใช่ไหม This is a manual winding.
Yep.
โอเค
So when it's white,
อ่าฮะ
that means that the watch is operating.
โอเคอันนี้ขึ้น
You can then wind it.
ลาน อันนี้ก็คือขึ้นลานนะครับ แล้วก็ด้านล่างขวาเนี่ย เป็นตอนแรกอะก็นึกว่าเป็นปุ่ม แต่ว่าอันนี้มันคือตัว second time zone นะ ก็คือสังเกตว่าขอบด้านนอกอะตอนแรกมันคือเหมือนแบบเป็น chapter ring ธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยขยับได้อย่างเงี้ย คือดึงตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็สามารถหมุนได้แบบนี้ เนี่ย คือเดิมที 12 อยู่ตรงนี้ อันนี้คือแบบปกติ แต่ถ้าเกิดสมมติเราไปต่างประเทศแล้วเราอยากจะดูเวลาอีกที่หนึ่งเช่น เราไปญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ย อยากบวกเพิ่ม 2 ชั่วโมงเราขยับไปแบบนี้ หรือว่าถอยแบบนี้นะครับ เนี่ย สมมุติว่าผมไปญี่ปุ่นผมก็ถอยกลับ 2 ที แล้วเวลาเราจะดูเวลาเนี่ย เราก็ดูอย่างเงี้ยอ่ะอย่างไทยตอนนี้ดูจากเข็มด้านในก็เป็นบ่าย2ถ้าญี่ปุ่นก็บ่าย4อะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเนี่ยคือโอเคข้องใจมานานแล้วว่ามันทำงานยังไง แล้วก็ไอ้ ปุ่มทั้งหลายมีไว้ทำไม
Don't worry, in 50 years, this will be vintage too.
สุดยอดจริงนะฮะตอนแรกเห็นฟีเจอร์แล้วแบบธรรมดาเนาะพอมาเห็นแบบพอได้มาลองนี่อยู่บนข้อนะครับ เป็นไงบ้างฮะคุณพัดได้ไหม
พร้อมส่งมอบนะครับ
ใส่ได้ไหมเออแต่มันจะมีความหนานิดนึงเพราะว่าก็ฟังก์ชันมันอะ
มันหนาเพราะว่ามันเป็น ฟังก์ชันมันเยอะ
เออฟังก์ชันเวอร์มากเลยอะ
มันไม่เหมือนแบรนด์ไหนอ่ะ
เฮ้ยชอบฟีเจอร์มากเลย
41 millimeter.
อย่าแล้วก็กระจกนี่อย่างโดมเลยนะครับ กระจกนี่โดมมากๆยะ
The power reserve,
อือฮึ
instead of a typical
อ๋อ
power gauge,
yeah.
if you look at this watch, maybe it has a,
Oh, this one, right, on the left.
oh, it's open.
โอเค
Basically, as the power goes down in 60 hours,
อือฮึ อือฮึ
there'll be two black
yeah
curtains that close
โอเค
and open. Okay, so they open when you wind it, you can see it opening, and it closes in 60 hours.
โอเค โอเค
That is in relation to photography
I saw some black bar
with the shutter curtain. Yes, they close.
at the rim, right?
Yeah.
Okay, oh, okay, they will.
It's like a camera shutter.
Okay.
So all of these things are what contribute to the watch being a little bit thicker
Mm-hmm.
because it had to be created into the movement.
Yeah. And
We could have done an easy fuel gauge,
yeah.
but no, we wanted something related to photography.
Okay.
Yeah.
And how about this? What is this for?
That is the day-night indicator
Oh, day night.
related to this. So if we're looking at here, 4, that's 4 a.m.
Okay. Yeah.
because it's black.
Okay, for the GMT, for the second time zone.
Correct. Exactly.
Okay.
What's this for?
อ๋
That one there?
To pull it up.
อ
Oh, you don't pull it out, no.
Oh no.
That's just for turning the time, changing the
Oh,
No need, no need.
time.
nothing right?
No, nothing, yeah. That's the beauty of it,
อ่า
is that you know normally when you set the time
ใช่
or the date and you push it in and you accidentally change the time or the date,
Yeah.
that's not possible with this.
อือฮึ ก็คือดีไซน์ตัว crown ไม่จำเป็นจะต้องหมุนออกมา เพราะว่าเวลากดแป๊บเนี่ยมันจะมีการเลื่อนๆนิดนึง
เพราะมันเจ๋งตรงที่แบบเวลาที่เราจะตั้งเวลาทุกที่เราต้องดึงเม็ดมะยมออก
เออมันกดได้เลยเนาะใช่
อันนี้มันกลายว่าเรากดเข้าไปแทนเราค่อยตั้งเวลาพอตั้งเสร็จก็กดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ แล้วคือมัน precision กว่านะ ตรงที่แบบมันไม่เคลื่อนอ่ะ เพราะว่าเราตั้งเวลาคือนาฬิกามันแบบจังหวะกดเข้าไปอ่ะ
ใช่ใช่
จังหวะกดกึกเข้าไปมันจะแบบขยับเข็มขยับนิดนึงกึก
อืมพร้อมส่งมอบ
เดี๋ยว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  นี่นะฮะ อันนี้เป็นรุ่นที่ทำมาเพื่อให้แบบมันลิงก์กับตัวกล้องที่มันเป็นรุ่น monochrome อ่ะ คือ Leica เขาจะมีกล้องที่แบบเป็นรุ่นที่ถ่ายได้แต่ขาวดำอย่างเดียวนะฮะ ก็คือแบบจริง ๆทำถ่ายสีได้นะ แต่ตั้งใจเซตให้มันถ่ายขาวดำได้อย่างเดียว ซึ่งก็จะมีนาฬิการุ่นอย่างเงี้ยที่ทำมาเพื่อให้ล้อกับตัวกล้องนะฮะ เพราะอย่างตัวกล้อง monochrome เนี่ยมันจะเป็นแบบสีดำเลย black out ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่งก็โลโก้อะไรก็จะดำ แล้วก็ฟีเจอร์เนี่ยจริงๆก็จะเหมือนกับตัวเมื่อกี้ตัวสีเขียวอะแต่ว่ามันจะไม่มี GMT ละ มันจะไม่สามารถหมุน chapter ring ด้านนอกได้ แต่ว่าการตั้งค่าทั้งหลายก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ อย่างเงี้ย กดที่ crown นี่นะปั๊บ เนี่ยก็เป็นสีแดง เวลาหยุดละ หมุนปรับได้ หล่อๆแบบนี้ หมุนปรับเสร็จปั๊บ อยากให้เวลามันเดินต่อกดปั๊บ เดินแล้ว อยากปรับวันที่กดขวาบน โอ้โห อย่างล้ำนะฮะ เฮ้ย เวอร์อะแล้วดูฝาหลัง ดูข้างหลัง ดูตัวเครื่อง เป็นไง คือ Leica บอกว่าจริงๆอ่ะเขาอยากจะแบบขัดเป็นแบบ Côte de Genève เป็น Geneva Stripe ทั้งหลายก็ทำได้นะเอาจริงๆคือถ้าเกิดทำเครื่องแบบนี้ได้อ่ะเขาขัดได้อยู่ละ แต่ว่าด้วยความที่แบบ Leica เขาก็เป็นแบบแนว industrial เนาะเยอรมัน industrial engineer อะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยแบบทำพวกสะพานทั้งหลายหรือว่าชิ้นส่วนก็จะดูแบบมีความ industrial อ่ะไม่ได้มาแนว luxury อ่ะแต่ว่ามาแนวดูแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ texture จะเป็น sandblast เออซึ่งจริงๆดูเข้าธีมกว่านะ
เน้นใช้งานนะ
เพราะว่า Leica มันต้องแบบเนี้ยใช่ไหม
มันดิบๆหน่อย
คือถ้าเกิด Leica แล้วแบบไปขัด Geneva Stripe เป็นแบบเงาเงามันก็คือมันก็สวยแต่มันอาจจะไม่ได้เข้าธีม Leica Engineering อ่ะเพราะว่า Leica มันต้องแบบอย่างเงี้ยมันต้องแบบแข็งแรงแข็งแรงอ่ะ
เกิดนึกถึงกล้อง Leica มันจะนึกถึงแบบกล้องที่แบบบางรุ่นที่แบบมันมีความเก่าเออมันมีความเก่ามีสนิมขึ้นอะไรเงี้ยนึกออกว่าเออเป็น
ใช่ ไม่เขาไม่ได้หรูอ่ะเออเขาไม่ได้แบบมาแนวหรู เออ
feel แบบกล้องฟิล์มเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
วินเทจวินเทจอะไรอย่างงี้ใช่คืออย่างที่บอกอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะวางตัวเป็นกล้องหรู แต่ว่าคนอ่ะวาง position ให้กล้องเองว่าเฮ้ยราคาสูงหรูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของจริงคือ engineering มากๆนะฮะวัสดุคุณภาพการผลิตคือแบบเวอร์มากนี่จากที่ผมใช้แค่ Leica แบบ เออเรียกว่าราคาประมาณสักแสนสองแสนนะยังไม่ได้ใช้ตัวท็อปอ่ะ
คิวใช่ไหมโอคิว
เออ Q1 Q2 อะไรเงี้ยแล้วก็Deluxe อะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกเลยว่าเออมันแบบคุณภาพมันสูงมากประมาณนี้โอ้โหเท่เนี่ยรูไม่พอโอ้โหถ้ารูพอนี่ซื้อแล้วเนี่ย
โอ้ตายแล้วเดี๋ยว order the shorter one ให้
โอ้ไม่เป็นไรนี่เนี่ยรูสี่เหลี่ยมด้วยเจาะยากอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าได้นะได้นะนี่สีดำแต่งเข้ากับชุดเลย คุณเค้กเอาสักหน่อยไหมคุณเค้ก
Available for sale.
เหมือนคุณเค้กจะชอบนะครับ
Available for order.
คนนี้เขาไม่ถอดเลยอ่ะเนี่ยคนนี้เขาใส่อย่าง เดียว
Did you also get the connection to photography though, with the push round?
ย่า
อ่าฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่อยากให้สังเกตนะครับ ก็คือนาฬิกา Leica เนี่ยฝาหลังเขาอะจะแนบแบบนี้เลยนะเนี่ยเพื่อนๆดูด้านข้าง เราจะไม่เห็นความแบบความนูนออกมาจากตัวเครื่องเลยอะคือมันจะเหมือนแบบเป็นฝาหลังเรียบๆเลยแล้วก็เนี่ยเวลาพลิกมาดูปั๊บก็จะเห็นเครื่องอลังการมาก ขอบจะเรียบสนิทไปเลย ซึ่งมันจะทำให้นาฬิกาจริงๆ มันจะดูหนานิดนึงเพราะว่าตัวเคสมันจะแบบกินฝาหลังไปเลย คือจริงๆเขาสามารถดีไซน์ให้ตรงเนี้ยมันเว้าได้นะ ให้แบบมันมีความแบบเฉียงๆหน่อยอะแล้วก็มีฝาหลังยื่นมานิดนึง แต่ว่าพอใส่บนข้อมืออะมันก็จะเหมือนลอยๆยกๆ คือมันอาจจะดูบางลงถ้าเกิดเขาทำแบบนั้น แต่ว่าเวลาใส่จริงมันก็ไม่รู้สึกว่าบางอยู่ดี เพราะมันจะยกขึ้นมาอะไรเงี้ย ดังนั้นเขาก็เลยเลือกให้แบบมันมีความแบบอย่างเงี้ยเรียบไปเลยนะครับ คือเวลาอยู่บนข้อมือมันจะอย่างเงี้ยทับข้อมือไปเลย แล้วก็จะดูแนบสนิทตรงนี้ไปเลย ไม่มีช่องว่างเลย ซึ่งเวลาใส่จริงอ่ะมันจะไม่รู้สึกว่ามันหนามากขนาดนั้นนะ ทั้งที่หน้าตามันเหมือนจะดูแบบอ้วนๆหนาๆหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่มันก็ดูเก๋ดีอ่ะ แล้วก็เนี่ยสายนะครับเนี่ยด้านหลังเป็นสีแดงด้วย แล้วก็ lug size 21 มิลเขาบอกว่าจริงๆเขาเคยลอง 20 มิลละ แต่ว่าลองไปลองมาเนี่ยมันแบบไม่ค่อยเข้ากับนาฬิกา คือนาฬิกามัน 41 มิลเขาก็เลยใช้ lug size ตรงเนี้ยเป็นสาย 21 มิลนะครับ ก็หน้าตาแบบนี้ แล้วก็เมื่อกี้ผมลองตัวที่แบบมันไม่ได้มีระบบที่แบบเป็นตัวอย่างเงี้ยที่เป็น2 time zone อ่ะ ผมใส่รูสุดท้ายนี่เกือบได้นะ แต่ว่าตัวที่มันเป็น2 time zone เนี่ยหนังสายหนังรูสุดท้ายนี่ใส่ไม่ได้นะครับ ต้องเจาะเพิ่มสักประมาณรู2รู แต่ว่าลองขึ้นข้อดูประมาณนี้ Leica ปะ Leica นะ คือแบบ
Everyone knew about it at the time. It was
นะดีนะเนี่ยนาฬิกา Leica นะครับ มาลองให้แล้ว ก็ต้องบอกว่าถ้าให้สรุปนะ โดยความประทับใจทั้งหมดนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์หลายอย่างเหมือนกัน เพราะตอนแรกก็คิดว่า Leica ก็เป็นบริษัทเยอรมนีที่ล้ำเรื่องเทคโนโลยีล้ำเรื่องการผลิตอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเจอระบบที่แบบมันกดเปลี่ยนเวลาอะไรแบบได้ขนาดเนี้ยคืออย่างเนี้ยกดเปลี่ยนอีกทีนึงนะเพื่อนๆทำให้ดูนะ ชอบมากเลย อันนี้เวลาปกติสีขาว กดเปลี่ยนเวลาปั๊บเข็มวิ reset หมุนปรับเวลาได้เลย ปรับเวลาเสร็จปั๊บกดปุ๊บเวลาเดินต่อ ปรับวันที่ โอ้โห ฟินจริง แล้วก็เวลาคลิกแต่ละทีเนี่ยแบบเสียงมันแบบกิ๊กกิ๊กกิ๊กกดแบบมีน้ำหนักอารมณ์เหมือนกับกดชัตเตอร์ feeling แบบดีมากอะแล้วก็ปุ่มทั้งหลายก็เหมือนกับปุ่มของกล้องอะไรอย่างเงี้ย พอเราไปมองกล้องแล้วมามองตัวนาฬิกา คือมันแบบเหมือนยก element หลาย ๆ อย่างมาบนนาฬิกาได้ดีมากนะครับ ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มาก แล้วก็เหนือความคาดหมายมาก ๆ เลยกับทุกเรือนที่ได้ลองวันนี้นะครับ เจ๋งมากเจ๋งมาก เดี๋ยวยังไง ถ้ามีโอกาสอาจจะได้รีวิวแบบลายเรือนแบบเจาะลึกให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะสามารถเอาไปรีวิวได้ไหมนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนเป็นแบบ made in Swiss ละนะครับ เป็น Swiss made ละไม่ใช่เยอรมันนะครับ ซึ่งก็คนดีไซเนอร์ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะคือคนที่ดีไซน์นาฬิกาหลาย ๆ รุ่นให้กับทาง H Moser IWC อะไรแบบนี้นะครับเขาก็มาดีไซน์นาฬิกาเรือนนี้ให้ Leica ซึ่งจุดเด่นก็คือเรื่องของสายนี่แหละที่เป็น integrated bracelet แบบนี้นะครับ สายนี่คืออารมณ์เหมือนกับเป็นกำไลข้อมือเลยดูโค้งๆ smooth smooth
สวยๆนะครับ หน้าปัดก็เป็นแบบเป็นลายเส้นแบบนี้นะ สวยมาก แล้วก็ฝาหลังตัวเครื่องเนี่ยสังเกตดูว่าโรเตอร์นี่คือแบบเหมือน IWC เลยนะ ตัว Pilot อะนะครับ ลักษณะโรเตอร์คือแบบ feeling มันใกล้เคียงกันมากเลย แล้วก็มันมีจุดเด่นตรงนี้เพื่อนๆ จุดสีแดงๆตัวเนี้ยมันเป็นปุ่มถอดสายเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ สามารถกดปั๊บเนี่ยแล้วสไลด์สายออกมาได้ นี่คือการถอดสายเผื่อจะเปลี่ยนเป็นสายยงสายยางนะครับ แล้วถ้าเกิดตอนที่เราจะใส่นะ เราก็สามารถเนี่ยพอกดปั๊บตรงนี้มันจะนูนขึ้นมา เราก็สายเนี่ยสไลด์เข้าไป เรียบร้อยแล้ว เป็นไง นี่คือระบบถอดสายที่แบบเฮ้ยมันจะมีรุ่นที่มันเป็น ZM 11 กับ ZM 12 ไซส์ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้อยู่บนข้อมือเดี๋ยวลองทาบให้ดูนะครับ คือจริงๆไซส์มันใหญ่ไปนิดนึงสำหรับข้อมือผมนะ เพราะว่าสายมันแบบจะมีความอย่างเงี้ย กลางๆล้นๆหน่อย แต่ว่าก็ได้นะ ประมาณนี้ ZM 11 12 นะครับ 39 มิล 41 มิล มีให้เลือก 2-3 ไซส์นะครับ ก็ ถือว่าโอเค แต่ว่าฟีเจอร์แบบคือถ้าเกิดถามเรื่องฟีเจอร์ผมชอบตัวเมื่อกี้มากกว่า ตัวที่มันเป็นรุ่น 1 รุ่น 2อ่ะที่มันกดเปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้เป็น Made in Germany แต่อันเนี้ยมันก็จะดูมีความแบบ Luxury มากขึ้น มีความ Swiss Made มากขึ้น ดูมีความแบบพิมพ์นิยมมากขึ้นมากกว่าตัว Leica ตัวแรกอ่ะไอตัวนั้นคือแบบพยายามแบบเป็นตัวเองเป็น Leica มากๆ แต่อันเนี้ยโอเค มันมีความแบบเป็น standard มากขึ้น คนทั่วไปอาจจะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองดูอันนี้ก็สวยประมาณนี้นะฮะ เท่ๆโอเคนะครับ วันนี้ก็ได้ดูนาฬิกา Leica ไปเรียบร้อยนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปเซอร์ไพรส์หลายอย่างมากๆ ไม่คิดว่ามันจะมีฟีเจอร์ที่แบบ คือตอนแรกก็สงสัยว่าหน้าปัดรกๆพวกนั้นเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ตอนนี้เข้าใจหมดละนะครับ คือตื่นเต้นมากเลย แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดมันมีรุ่นที่มันเล็กกว่านี้นะ คืออย่างตอนนี้ติดอยู่อย่างเดียวคือไซส์อ่ะมันแบบ 41 มิล 40 กว่ามิลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาใส่รู้สึกแบบ oversize ไปนิดนึง ถ้ามันแบบทำสัก 37 38 มิล แล้วก็ฟีเจอร์แบบล้ำๆแบบนี้ในราคาที่แบบจับต้องได้อ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ก็มีโอกาสจะซื้อในอนาคตเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดใครชอบเรือนไหนอยากให้รีวิวอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจคนที่อยากเห็นนาฬิกา Leica กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ